สวัสดีครับผมนักล่าแห่งบ้านดงครับวันนี้พามาดูโชว์ไก่ครับ นะครับ ลูกของซุปเปอร์ปิ่นสินชัยครับ ยังไม่ได้ออกต่อครับอายุแปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนครับ ส่วนตัวนี้ครับ ลูกของแดงน้อยครับ ออกต่อสองเฉลยหนึ่งครับ พ่อแดงน้อยแม่ลูกของซุปเปอร์ปิ่นสินชัยครับ ส่วนตัวนี้ครับลูกของมนต์สิทธิ์ครับ ทายาทของมนต์สิทธิ์ครับ ยังไม่ได้ออกต่อครับ อ่า ลูกของซุปเปอร์ปิ่นสินชัยครับ ออกต่อสองยังไม่เจอเฉลยครับ ออกสองครั้งครับ ตัวนี้ครับลูกของ YouTube ผสมกับแม่เยียครับ ตัวนี้ยังไม่เคยออกต่อครับ ไก่พร้อมต่อหมดเลยครับ ส่วนตัวนี้ลูกของซุปเปอร์ปิ่นสินชัยผสมกับแม่ แม่ในลูกของ YouTube ครับ ออกสาม เข้ามาหาเจ้าของทั้งสามครั้งเลยครับไก่ตัวนี้ครับออกต่อสามเข้าสามครั้งแต่ยังไม่ได้ครับ ส่วนตัวนี้ลูกของ YouTube ผสมกับแม่เยียครับ นะครับ ออกสองเฉลยหนึ่งครับ นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกของไอ้สาเมืองน่านครับผสมกับลูกของ YouTube นะครับ ลูกสาวของ YouTube ผสมกับไอ้สาเมืองน่านครับ ออกมาเป็นสีนี้ครับ อ๋อ ส่วนนี้ซาเลน ตัวนี้ครับ ยังไม่เคยออกต่อครับลูกของแดงน้อยครับ ไก่พร้อมต่อแต่ยังไม่ได้ออกต่อเพราะว่าไก่มันเยอะมากครับ ตัวนี้ลูกของ YouTube ครับสายเหลืองครับ ยังไม่เคยออกต่อครับ ส่วนตัวนี้ ออกต่อครั้งหนึ่งเฉลยเข้ามาไม่ตีครับบนเจอสายวนออกครั้งแรกก็เจอเฉลยครับ นี่ครับ ตั้งเปิดสวยครับ ส่วนตัวนี้ไอ้สาเมืองน่าน ผสมกับ แม่ทองแดงครับจะออกมาเป็นสาแดงครับเนี่ยครับ ยังไม่เคยออกต่อครับตัวนี้ครับ โอ้เนาะ คนเนี่ยติดตามเลย ส่วนตัวนี้ แม่เยียผสมกับลูกของ YouTube ครับ นี่ครับ นี่ครับ ห่าวสุดๆไก่หกเดือนกว่าครับ แม่เยียผสม กับ YouTube ครับ นะอีกตัวครับ แม่เยียผสมกับ YouTube ครับ เอามาลูกมา เมื่อกี้นกอากบินผ่านมา เนี่ยครับ โชว์ไก่ครับ พวกนี้ยังไม่ได้ต่อกันนะครับต่อไก่ไม่ถึงห้าตัวครับไก่ยี่สิบกว่าครับ นี่นะครับลูกของแดงน้อยครับ อายุ จะเข้าหกเดือนครับ ส่วนตัวนี้ ออกสาม เฉลยหนึ่งครับ เจอสายบน หนึ่งตัว แล้วก็ได้ตัวหนึ่งครับแล้วก็ไม่เจอตัวหนึ่งครับ นะครับ มีเฉลยแล้วครับตัวนี้ครับ ลูกเลือดยี่สิบห้าครับ แค่นิดหน่อยแต่ว่าเชื่องครับ เอามามาลูกโชว์หน่อย แหม นี่ครับ มีเฉลยแล้วครับ ออกต่อสามครั้งเฉลยหนึ่งครับ ไก่เยอะครับต่อยังไม่ครบทุกตัวครับ ลูกของแดงน้อยครับ กำลังห้าเดือนกว่าครับ จะเข้าหกเดือนครับ YouTube ผสมแม่เยียครับ เยอะๆ ส่วนตัวนี้ครับ ลูกของแดงน้อยครับ คนนี้กันเนาะ เด็ดครับตัวนี้ครับ กำลังจะเข้าหกเดือนครับ กำลังจะเข้าหกเดือนครับ ไก่เยอะครับไม่มีเวลาได้ต่อครบทุกตัวครับส่วนพวกนี้กำลังยังกำลังหัดเชือกหัดกระเป๋าอยู่ครับ เดือนนิดเดียวครับ เริ่มห้าวแล้วครับกล้าขันครับ